มีคำถามกันเข้ามาค่ะว่าอายุเข้าใกล้เลข4ผิวเริ่มไม่ดีเหมือนตอนเป็นสาวๆแล้วจะมีวิธีดูแลตัวเองแล้วก็ทำยังไงได้บ้างวันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ทาราค่ะ วันนี้นะคะจะมาตอบข้อสงสัยของสาวๆนะคะที่ inbox ถามกันเข้ามาค่ะว่าอายุเริ่มใกล้เลข4แล้วเนี่ยผิวมันเริ่มไม่สดใสเหมือนก่อนจะสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะคะวันนี้ก็เลยไปหาคำตอบมาให้ฟังค่ะนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่านะคะ ยิ่งอายุล่วงเลยมานะคะ และเข้าใกล้เลข4แล้วเรียกว่าพ้นช่วง 35-37 มาแล้วเนี่ยร่างกายและผิวพรรณนะคะมันจะไปไวกว่า ตอนสมัยสาวๆแน่นอนค่ะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยนะคะมันก็แพ้หน้ามันก็เหี่ยวผื่นมันก็ขึ้นหน้าตามันก็รู้สึกไม่สดใสนอนเท่าไหร่มันก็ดูไม่เต็มอิ่มนะคะนั่นเป็นเพราะว่าระบบในร่างกายต่างๆอะค่ะมันเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นตามอายุและเวลาที่มันผ่านล่วงเลยมานานค่ะแต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะเพราะว่าถึงเวลาจะผ่านไปเราก็จะสามารถดูแลตัวเองแล้วก็เตรียมพร้อมได้อย่างอยู่เสมอนะคะไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ค่ะวิธีการแรกเลยนะคะที่จะมาแนะนำกันก็คือการดื่มน้ำค่ะเรื่องของดื่มน้ำน้ำดื่มน้ำบริสุทธิ์นะคะยังเป็นวิธีแก้ที่ดีเสมอนะคะสำหรับคนในทุกช่วงวัยเลยทีเดียวนะคะการดื่มน้ำดื่มให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายค่ะจิบน้ำบ่อยๆน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์นี่แหละค่ะดีที่สุดนะคะเป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายนะคะและให้เซลล์อะค่ะมันได้ดูดซึมน้ำของเราเนี่ยไปใช้เพราะฉะนั้นค่ะมันก็จะเลี่ยงในพวกอาการผิวแห้งปากแห้งได้นะคะและ2เลยค่ะนะคะเวลาที่เราออกจากบ้านเนี่ยนะคะเราก็จะต้องทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะและเพิ่มความใส่ใจในการดูแลนะคะผิวพรรณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะทั้งครีมกันแดดเวลาก่อนออกจากบ้านนะคะในเวลากลางวันและครีมบำรุงต่างๆทั้งเช้าเย็นอันนี้จะต้องมีไม่ให้ขาดนะคะไม่ต้องยี่ห้อแพงเลือกให้มันเหมาะกับสภาพผิวของเราก็เพียงพอค่ะแต่ที่สำคัญคือต้องทำอย่างเป็นประจำและมีวินัย นะคะ แล้วต่อไปก็คือการเลือกรับประทานอาหารค่ะนะคะ ก็จะเน้นทานให้มากขึ้นเลยก็คือเน้นทานพวกผักพวกผลไม้นะคะ แล้วก็อาหารที่มีกากใยต่างๆ ให้ช่วยในระบบขับถ่ายของเราด้วยค่ะ แปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมอยู่ดีๆถามถึงเรื่องผิวพรรณทำไมไปพูดเรื่องระบบขับถ่ายได้นะคะ ก็ต้องบอกค่ะว่าถ้าระบบขับถ่ายเราไม่ดีนะคะ ระบบขับถ่ายคำว่าถ่ายมันก็คือถ่ายของเสียออกไปนะคะ ถ้าระบบขับถ่ายเราไม่ดี นั่นหมายความว่าของเสียมันก็ยังถูกกักถูกเก็บไว้อยู่ในร่างกายเรานะคะ แล้วพอมันไม่ออกมันจะไปไหนล่ะคะ มันก็ย้อนกลับเข้ามาที่ร่างกายเรา เพราะฉะนั้นค่ะ สังเกตดูได้เลยค่ะ คนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ แน่นอนสุขภาพไม่ดีและผิวพรรณไม่สดใส เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกกินนะคะ มีส่วนสำคัญมาก และเน้นทำให้ระบบขับถ่ายของตัวเองเป็นไปอย่างปกติตามธรรมชาตินะคะ นี่แหละค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยิ่งอายุเยอะ ความร่วงเลยเยอะนะคะ ก็จะต้องเติมต้องเพิ่มต้องเสริมนะคะ ด้วยสารอาหารต่างๆนะคะ ยิ่งอายุเยอะการกินอาหารเสริมไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะนะคะ ใครยิ่งกินก็จะยิ่งดีกับตัวเอง เพราะเป็นการดูแลตัวเองนะคะ สิ่งแรกที่ควรจะกินเลยเน้นเลยนะคะ หนึ่งเลยก็คือพวกวิตามินซีนะคะ ที่บำรุงเรื่องของผิว บำรุงเรื่องของ ความสดชื่นของผิวพรรณเนี่ยแหละค่ะ และ2นะคะ จะเป็นอาหารเสริมที่จะช่วยอย่างเช่นอาหารเสริมพวกยาอาหารเสริมบำรุงสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ อาหารเสริมเพิ่มฮอร์โมนความหนุ่มความสาวของคุณผู้หญิงนะคะ หรือเป็นในกลุ่มของยาสตรียาบำรุงโลหิต อันนี้ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะ และอีกอาหารเสริมหนึ่งนะคะ ที่จะแนะนำอาจจะเป็นอาหารเสริมในกลุ่มที่บำรุงธาตุบำรุงเซลล์นะคะ ให้เซลล์ของเราเนี่ยนะคะ สดใหม่หนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งอาหารเสริมเหล่านี้ค่ะ จริงๆมีขายกันเยอะนะคะ ในท้องตลาดนะคะ แต่ที่สำคัญเวลาเลือกเนี่ยหนึ่งเลยค่ะ ต้องดูความน่าเชื่อถือนะคะ สั่งซื้อตามร้านขายยาหรือเจ้าผู้จัดจำหน่ายที่ได้รับความน่าเชื่อถือ 2นะคะ แน่นอนล่ะค่ะว่าอย.ต้องมีอย่างถูกต้องนะคะ และ 3 เลยค่ะ ดูผลลัพธ์ให้ดีของผู้ทานนะคะ ความน่าเชื่อถือของสินค้านั้น แล้วก็ผู้ขายด้วยเอาละค่ะ วันนี้นะคะมาฝากกันในทริคเล็กๆน้อยๆในการดูแลตัวเองของสาววัยใกล้เลข 4 อย่างเราๆนะคะ ว่าทำยังไงทำไมให้ยังดูสวยยังดูสดใสยังดูผิวดีผิวแต่งตึงแล้วก็ไม่มีฝ้านะคะ มากวนใจไม่มีสิวมากวนใจนะคะ นี่ละค่ะ หวังว่าจะนำไปทำแล้วก็ได้ผลกันทุกคนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมาฟังสาระดีๆก็ฝากติดตามเพจนี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวทาราจะมีสาระดีๆมาฝากกันทุกวันเช่นเคยแน่นอนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ